ก็คือแนว fault หรือแนวระบบรอยแตกของมันนะ เห็นไหมที่ที่ผมบอกอันแรกก็คือตัวที่มันควบคุมโถงถ้ำมันจะต้องมีระบบรอยแตกหรือแนวรอยเลื่อนนะครับ นะเป็นตัวคุมโถง ทั้งโถงหลักโถงรองเลยนะครับแล้วก็สังเกตก็คือมันจะมีแนวตรง บางที นะครับอาจจะเป็นเห็นร่องหรือ บางทีไม่มีร่องแต่ว่ามี มีม่านหินย้อยซึ่งออกมาแบบออกมาในแนวตรงมากนะครับส่วนพวกนี้จะถือว่าเป็นหินน้ำไหลถ้าย้อยลงมาแล้วก็ถือเป็นหินย้อยมันจะมีบางส่วนที่จะเป็นเขาเรียกว่าม่านฟันเลื่อยเป็น sawtooth curtain นะครับพวกนี้หรือหรือหินย้อยเป็นมันจะเหมือนฟันเลื่อยเล็กๆนะอันนี้จะเกิดจาก การไหลของน้ำกับความเข้มข้นของสารหินปูนที่ละลายในน้ำนะเป็นจังหวะจังหวะแต่ละช่วงที่ไม่เท่ากันนะครับเม็ดโตๆหน่อยเราจะเรียกว่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นหรือไอ้ไอ้เจ้าข้าวโพดคั่วนะครับ ไอ้ส่วนเว้าๆตามผนังถ้ำนะครับเอ่อกรณีอย่างเงี้ยจะเรียกว่า scallop เอ่อรอยริ้วน้ำไหลเกิดจากน้ำไหลเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเมื่อก่อนนี้มีมีถ้ำนี้มีน้ำนะครับ อันนี้เป็นตัวที่บ่งบอกว่าใต้พื้นนี้ยังมีถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะครับนี่เกิดเกิดการยุบตัวเกิดการถล่มไป นี่คือพัฒนาการของถ้ำถ้ำนี้ก็ถือว่าเป็นยุค โอ เอส ละพวกนี้นะครับเป็นถ้ำเก่าเป็นถ้ำตายแล้วนะโดยโดยเฉลี่ยคือถ้ำตายถ้ำตายหมายถึงถ้ำที่มันไม่มีเกิดหินงอกหินย้อยสัดส่วนใหญ่แล้ว นะถ้ำเป็นจะมีอยู่สองส่วนคือ หนึ่งก็เกิดหินงอกหินย้อยอันหนึ่งกับถ้ำที่มีน้ำไหลก็ถือว่าเป็นเป็นถ้ำเป็นอยู่นะครับ เมื่อก่อนคงจะมีความสวยงามมากนะครับน้ำคงเยอะด้วยเนี่ยหินน้ำไหลค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างอันนี้คงจะหักแตกหักแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนอ่ะต้องระวังเงี้ย แตกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แตกธรรมชาติ แล้วก็มี คอรัลเล็กๆอยู่นะคอรัลก็จะเป็นแร่ส่วนใหญ่จะเป็นแร่อะลาโกไนต์นะครับ จุดที่ถ้ำเก่าๆที่เราจะเห็นก็คือว่าบางทีเราอยู่ข้างในเนี่ย มีรากพืชแย่ลงมาแสดงว่าเพดานถ้ำบางแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นพิเศษเนื่องจากมันถล่มลงมาอันนี้จะลงมาจากข้างบนด้วยแสดงว่าไอ้หลังคาถ้ำมันบางลงเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็เคลือบมาเลยนะครับอันนี้ที่ที่ผมบอกคือเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย จะถือว่าเป็นพวกไฟโตคาร์สบริเวณใดก็ตามถ้ามีแสงมีความชื้นมันก็เกิดขึ้นได้พวกไลเคนพวก algae
เกิดธรรมชาติได้ไหมครับ
เกิดธรรมชาติได้อันนี้นี่ธรรมชาตินี่ธรรมชาติเพราะมีแสงเข้ามาแต่ในถ้ำมืดสนิทถ้าเราไปติดไฟส่องให้ความสวยงามของหินงอกหินย้อยจอยเงี้ยไม่นานก็จะเกิดอันนี้ต้องระวังในเรื่องของการจัดการปกติเขาจะใช้ไฟห่างแล้วก็ใช้ไฟที่มีอุณหภูมิต่ำคือจะไม่จ่อโดยเฉพาะถ้าเอานีออนไปวางเงี้ยเราไปดูได้เขียวทุกที่บางทีดำเลยในเก่าๆพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้แนวแนวพื้นถ้ำเก่าได้นะครับ ตรงนี้เอออันนี้อันนี้ไม่ใช่กระเบื้อง
ไม่ใช่ครับ
เอออันนี้เป็นเป็นพื้นถ้ำเก่าได้นะ
ดูดูจากอะไรพี่ดูจากที่มันเป็น erosion อย่างนี้เหรอครับ erosion surface
เออเออเป็น เป็นค่อนข้างในแนวระดับเลย มีการสะสมแล้วมันหายไป และอันนี้งอกใหม่อะไรเงี้ย มันจะมีการพังโดยธรรมชาติอันหนึ่งก็คือ จะเป็นไอ้พวก flowstone มันสามารถพังโดยธรรมชาติได้ โดยกระบวนการเขาเรียก exsertion คือมันเกิดจากการงอกของผลึกที่อยู่ตามผิว เป็นตัวดันออกมา ดันออกมาทำให้เกิดแยกแล้วก็ถล่มลงมาได้ อันนั้นก็เป็นกระบวนการธรรมชาติได้อยู่
ก็คือตกผลึกแล้วแล้วก็ผลึกข้างใน
มีผลึกรุ่นรุ่นหลังอ่ะเออ
develop แล้วก็ ดันดันดันออกมานอก
ดันออกมาดันทำให้ถล่มลงมา ก็ได้แยกตัว มีมีหลายกระบวนการ ต้องพยายามดูในแนวระดับนะอย่างกรณีอย่างเงี้ยเออนะ เมื่อก่อนคงจะเป็น flowstone มาอย่างนี้เต็ม เนี่ยคือจุดทางด้าน paleon กับโบราณคดี น่าสนใจมาก นี่คือเรียกว่าเป็น fossil floor level คือระดับพื้นถ้ำบรรพกาล ก็คือใต้เนี่ยบางทีมันมีกระดูกสัตว์สิ่งที่มนุษย์ใช้หรือแม้แต่ไอ้ขวาน stone tool พวกหินกระเทาะทั้งหลาย มนุษย์โบราณหรือประเภทถ้าอยู่ใกล้ปากถ้ำจะมีพวกกระดูกของพวกสัตว์สัตว์ที่มันมากินข้างในและตายลงตรงนี้บางอันก็จะเป็นเหมือนกรวดเหลี่ยมเหมือน breccia แต่ว่ามันไม่ใช่ breccia แบบเกิดจาก fault breccia มันจะเป็น cave breccia นะครับแต่บางอันเนี่ยมีกระดูกเต็มไปหมดเลย อันนั้นเขาจะเรียกว่า bone breccia cave breccia เนี่ยบางทีทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเป็น fault breccia เกิดจาก fault จริงๆไม่ใช่เกิดจากเศษหินที่เป็นเหลี่ยมๆมันตกสะสมอยู่ แล้วมาถูกเชื่อมใหม่กลายเป็นหิน หรืออีกอันหนึ่งที่ที่ผมเจอบ่อยมากแล้วคนเข้าใจผิดไอ้พวก gravel bed อะเมื่อก่อนเป็นธารถ้ำธารน้ำลอดมีกรวดเหมือนกรวดแม่น้ำเลย อย่างไรกลมๆอัดแน่นกลายเป็น conglomerate เรียบร้อยแล้ว บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น basal conglomerate จริงๆ อายุมันเดียวเดียว <laughs> มันแค่ระดับหมื่นแสนปี มันไม่ใช่เป็นล้านล้านปีนะครับ อยากจะให้ไปดูถ้ำเมืองออนอะนะถ้ำเมืองออนเลย ยกตัวอย่างถ้าเราเจาะคอนะเจาะแท่งหินเจาะไปเจอ Permian limestone แล้วก็ไปเจอ shale หรือ mudstone บางคนเข้าใจผิดว่าเป็น Permo-Carb หรือ Permian ด้วย จริงๆแม่มันคือ cave fill เป็นตะกอนที่มาตกในในรูในถ้ำแล้วมันแข็งตัว ไปดูได้เลยถ้ำเมืองออนนะชัดเจนมาก หรือถ้าไปล่องอุ้มผางไหมน้ำตกทีลอซูสังเกตทางฝั่งซ้ายบางแห่งเนี่ยเหนือน้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะมีชั้นกรวดกลายเป็นหินไม้ conglomerate อันนั้นอันนั้นก็ไม่ใช่ basal conglomerate เป็นเป็น cave floor เดิม เพราะฉะนั้นหนึ่งการศึกษาตรงนี้ dating สิ่งที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วแต่วิธีการอาจจะเป็นควอตซ์หรือเป็นยูเรเนียมทอเรียมอะไรแต่แล้วแต่วัสดุ แล้วก็วัดความแตกต่างของ ความสูง แล้วก็สามารถคำนวณอัตราการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ อาจจะ uplift ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะอย่างนี้ พวกนี้หรือการไอเป็นที่แบบ Milankovic cycle ทำให้เกิด cyclic erosion การกัดเซาะ ที่เป็นวง วัฏจักรตรงนี้นะครับ การผุพังนี่โดยโดยหนึ่งก็ การสูญเสียน้ำโดยธรรมชาติ ถ้าไม่ใช่ฝีมือคนนะหนึ่งก็ผุพังมันคล้ายๆบางทีมัน alteration อะไรเหมือนเหมือนในหินเนี่ย การสูญเสียน้ำ dehydration ก็ทำได้นะการสั่นสะเทือนโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นบางจุดเนี่ยถ้าเราเจอหินถล่มขนาดใหญ่เนี่ยซึ่งปกติมักจะ relate กับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นมันยังมีวิชาใหม่ขึ้นมาหรือก็วิชา Speleothem Seismology คือถ้ามีหินถล่มตกลงมาใหญ่ตุ้มมีน้ำหยดมันเกิดหินงอก เนี่ยเขาจะเอาเอาเจ้าตัวเนี้ยมาวิเคราะห์จะได้รู้ในยุคประมาณว่ามันมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะสนใจทำที่ถ้ำหลวงที่เชียงราย เพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวถ้าไอ้ตำนานใน เวียงหนองหล่มหนองล่มเป็นจริงถ้ามันเกิดการยุบตัวเนี่ยแผ่นดินไหวก็อาจจะเอาตรงนั้นมาศึกษาเทียบกับทางด้านโบราณคดีทางด้านประวัติศาสตร์มาเสริมกันนะครับ อันหนึ่งก็คือ gravity ลงในแนวดิ่ง อันที่สอง adhesion force แรงโมเลกุลของน้ำกับผนังหินที่เอียง เพราะฉะนั้นมันจะไหลมาแนวนี้ มันจะมีสองแรง เพราะฉะนั้นไอ้ม่านหินย้อยทั้งหลายมันจะเป็นแนวนี้ นะ